หลังสร้างปรากฏการณ์สนั่นวงการกับภาพยนตร์ดราม่าเลือดอาชีวะ 4 Kings ค่ายหนังน้องใหม่มาแรงเนรมิตหนังฟิล์มยังคงเดินหน้าผลักดันอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยให้คงไว้ซึ่งความหลากหลายต่อไปพร้อมปลุกกระแสหนังมอนสเตอร์สัญชาติไทยให้กลับมาคำรามทั่วฟ้าอีกครั้ง ประเดิมจักรวาลอสูรไทย I am Monster ที่เราอยากให้ทุกคนจับตา
สัตว์ประหลาด
ไลโอโคตรแย้ยักษ์ เรื่องราวความวายป่วงในพื้นที่แถบภาคอีสานที่กำลังประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนักหลอกล่อให้ผู้คนมากหน้าหลายตาเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จนเกิดเป็นการแข่งขันแย่งชิงเพื่อขุดเจาะหาน้ำบาดาลจากใต้ดิน แต่แล้วหนทางสู่เงินตรากลับกลายเป็นการปลุกอสูรกายยักษ์ดึกดำบรรพ์ที่จำสิงอยู่ใต้โลก
ทุกคนมันอยู่ใต้ดินเราต้องขึ้นที่สูง
นับเป็นเวลากว่าทศวรรษที่วงการภาพยนตร์ไทยไม่มีหนังอสูรกายยักษ์ออกมาให้ดูกัน หากย้อนกลับไปในวันวานบ้านเราก็มีผลงานแฟนตาซีจินตนาการล้น อย่างปักษาวายุ โบอางูยักษ์ หรือแม้แต่ดงพญาไฟ ก่อนที่กระแสของหนังแนวนี้จะเงียบหายไปตามกาลเวลา เนรมิตหนังฟิล์มทุ่มทุนสร้างจับมือร่วมกับ Fat Cat Studios ทีมงาน Visual Effect ที่พยายามผลักดันงาน Visual Effect ของเมืองไทยผ่านผลงานอย่างขุนแผนฟ้าฝืน นาคี 2และไม่นานมานี้กับก้าวกระโดดของละครไทยพิภพหิมพานต์ เนรมิตตำนานสัตว์วิเศษของเมืองไทยให้กลับมามีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง แต่สำหรับ LEIO โคตรแย้ยักษ์มันท้าทายกับโปรเจกต์ที่ผ่านมาหลายเท่าตัวเมื่ออสูรกายที่ต้องขึ้นจอใหญ่พวกเขาต้องออกแบบมันใหม่ทั้งหมดจากสัตว์เลื้อยคลานตัวเล็กๆที่ชาวบ้านชอบจับไปปิ้งกิน ทำอย่างไรให้มันดูแปลกใหม่ ทั้งหมดนี้คือโจทย์ของสองผู้กำกับเต้ยชาลิตและแป๊ะชิตพล ที่ต้องตีความใหม่กิ้งก่าตัวจิ๋วให้กลายเป็นโคตรแย้ยักษ์ ถึงแม้ภาพรวมของพญาแย้ตัวนี้จะดูไม่แตกต่างเท่าไหร่กับแย้ที่เราเจอกันได้ตามบ้าน แต่จากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเมื่อสัตว์ตัวเล็กถูกขยายใหญ่ความสามารถเล็กๆที่มันเคยมีกลับกลายเป็นอันตรายที่คุณคาดไม่ถึงร้ายกาจกว่าที่คุณคิดไม่ว่าจะเป็น เขี้ยวยักษ์พร้อมเขมือบ ความสามารถในการมุดดินด้วยความเร็วสูง อยู่ใกล้มันต้องระวังให้ดีเพราะมันสัมผัสไวต่อทุกการเคลื่อนไหว และที่ไม่มีใครคิดไม่มีใครคาด มันสามารถบินร่อนด้วยพังผืดข้างลำตัว ชวนให้นึกถึงวาราน กิ้งก่าเหินฟ้าดึกดำบรรพ์อสุรกายยักษ์ที่ถูกลืมจากจักรวาลก็อดซิลล่าของโตโฮ เรื่องราวและบรรยากาศของหนังที่มาในธีมแอคชั่นแอดเวนเจอร์แกล้มโดยกลิ่นอายความตลกขบขัน
เราอยู่บนนี้มันปลอดภัยแน่เหรอคะ
นั่นจะปลอดภัยครับ ผมเคยดูหนังฝรั่ง ที่มันมีหนอนยักษ์โผล่ขึ้นมาแดกคนเนี่ย อยู่บนที่สูงปลอดภัยครับ
ชัดเจนว่านี่เป็นการ tribute แก่หนังหนอนยักษ์เขมือบโลก Tremors ทูตนรกล้านปี ผลงานสุดเขาจากยุค 90 ที่นำแสดงโดยเควินเบคอน และไมเคิลกลอส
Can you fly, you sucker? Can you fly?
Leio ถือเป็นการนำบรรยากาศสุดคลาสสิก เหมาะสำหรับทั้งครอบครัว กลับมาสู่สายตาผู้ชมอีกครั้ง แต่ถ้าใครอยากดูหนังอสุรกายในโทน dark สิ้นปีนี้เนรมิตหนังฟิล์มเขาก็มีหนังสยองตะขาบยักษ์ The 100 มาให้ได้ดูเช่นกัน นำทีมหนีตายโคตรแย้ยักษ์โดยกอล์ฟพิชยะ รับบทเป็นศิลปินหนุ่มตกอับผู้กลับมายังบ้านเกิดเมืองนอน เพื่อหวังล่าเงินล้านจากการขุดหาน้ำบาดาล พร้อมสาวเท่เพื่อนสนิทที่รับบทโดยจีน่าเดอซูซา ร่วมด้วยฟางธนันทรศิลปินสาวจากเฟย์ฟางแก้ว รับบทเป็นอินฟลูเอนเซอร์สาว เจ้าของโปรเจกต์ล่าเงินล้าน แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นโปรเจกต์วิ่งหนีตาย
มึงจะเสียงดังทำไม
ไลโอ โคตรแย้ยักษ์ 28 กรกฎาคม ในโรงภาพยนตร์ และเตรียมพบกับอีก 2 ความระทึกขวัญรสชาติใหม่ หนังไล่เชือดเลือดสาด The World of Killing People 1 กันยายนนี้ และปิดท้ายปีด้วยตะขาบยักษ์ The 100 6 ตุลาคมนี้ แล้วพบกันในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณคาดหวังอะไรจากหนังเรื่องนี้ ถ้าคุณรักหนัง monster ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนังหลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จดอ Just Do It พิมพ์จัดละเอียดภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย